เตรียมซองไว้เยอะเลยครับเจ้าบ่าว
อันนี้คือประตูเงินประตูทองนะคะ ประตูเงินประตูทองนะคะในการทำพิธีนะอันนี้คือนะคะอันนี้คือประตูทองนะคะ
นางฟ้าเขาก็รออยู่
ประตูทองนะคะ ดูเลยนะคะ ทองมีหลายเส้นเลยนะคะร่ำรวยทั้งนั้นเลยนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือเรียกว่าประตูทองนะคะ แล้วก็มีประตูดอกรักด้วยนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะคะว่านะคะจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ มีทั้งประตูเงินและประตูทองเลยนะคะ ก็เพื่อนๆก็มาชมบรรยากาศเลยนะคะ มาชมบรรยากาศงานนะคะ ที่หมู่บ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะคุณชูก็ได้พาภาพบรรยากาศพิธีการแต่งงานนะคะ ของชุมชนลาวเวียงแห่งบ้านหนองขามนะคะ ดูนะคะ ตอนนี้ก็ประตูเงินประตูทองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าประตูทองนะคะ ดูนะคะสวยนะคะ บรรยากาศงดงามมากเลยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับพิธีการแต่งงานนะคะ ของชุมชนราเวียงแห่งบ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ ก็เชิญชมบรรยากาศเลยนะคะนี่ก็เป็นภาพความประทับใจเลยนะคะ ของบรรยากาศของชุมชนราเวียนะคะนะคะ ภาพความสวยๆนะคะ ของชุมชนแห่งนี้นะคะ ของชุมชนราเวียแห่งบ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ เกี่ยวกับพิธีการแต่งงานนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ได้ชมนะคะ ประเพณีอันดีงามนะคะ ของคนไทยและเมืองไทยเลยนะคะ ประเพณีที่สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ ก็ได้ฝากมาเพื่อนๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าขบวนขันหมากนะคะเข้ามานะคะ ตอนนี้นะคะ นะคะ ดูบรรยากาศเลยนะคะ อันนี้คุณชูก็จะอธิบายไปนะคะ อันนี้ก็คือขันหมากพุ่มเงินพุ่มทองสินสอดทองมั่นนะคะ อันนี้ก็คือสินสอดทองมั่นนะคะ ที่จะมานะคะ แล้วไปดูตัวนู้นเลยค่ะสดเด็ดเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ดูนะคะ เนี่ยนะคะสดเด็ดเลยนะคะ อันนี้นะคะ ก่อนที่นะคะเจ้าบ่าวนะคะ จะได้เข้ามานะคะ ในพิธีนะคะ ของบ้านเจ้าสาวนะคะนะคะ ดูนะคะ ว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ อันนี้นะคะ เนี่ยพาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ ดูนะคะ สัญลักษณ์เลยนะคะ นี่นะคะ เข้ามาได้แล้วนะคะ ตอนนี้เจ้าบ่าวก็เข้ามาในงานแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ อ้าว อันนี้นะคะ โอ้โห ประตูสำคัญมากเลยนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ
แล้วว่าทองสุดท้าย
ประตูทองเลยนะคะ
ใช่ข้างในยังมีจ้า
สวยไหมคะ สวยนะคะ เป็นโซ่เลยใช่ไหมคะ ประตูเงินประตูทองเลยนะคะ ดูนะคะ สวยขนาดไหนนะคะ กว่าที่เจ้าบ่าวของเรานะคะ จะได้เข้าถึงนะคะ นี่นะคะ ก็เก็บภาพความประทับใจนะคะ สวยๆมาให้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ข องชุมชนราเวียงเลยนะคะ อันนี้นะคะเกี่ยวกับนะคะพุ่มเงินพุ่มทองนะคะ ในการที่เราจะมาสู่ขอเจ้าสาวนะคะนี่นะคะ สัญลักษณ์เลยนะคะนี่นะคะเพื่อนนะคะ เก็บภาพความประทับใจนะคะของชุมชนราเวียงนะคะ แห่งบ้านหนองขามแห่งนี้นะคะ เก็บภาพสวยๆมาให้นะคะ เห็นไหมคะกว่าจะเข้าประตูได้นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวครูชูจะพาเข้าไปข้างในเลยนะคะ ไปข้างในเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ
ให้ไปหมดแล้วอ่ะ
ขอบคุณนะคะ เนี่ยนะคะ กว่าจะเข้ามาได้นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยสดขนาดไหนนะคะ ก็มีผู้เฒ่าผู้แก่มาร่วมงานนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นะคะนี่ค่ะ ดูนะคะ และนี่นะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าพิธีแล้วนะคะ เข้าไปในบ้านเจ้าสาวนะคะ เจอด่านอีกแล้วนะคะ เจอด่านอีกแล้วนะคะ อันนี้โอ้โหนะคะ เงินเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะ อันนี้นะคะ ดูนะคะ กว่าจะไปด่าผ่านจะผ่านด่านได้นะคะ กว่าจะเข้าไปในพิธีนะคะ มงคลสมรสนะคะ ของหมู่บ้านหนองขามนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ
หมอแค้นอยู่ซ้าย
ดูบรรยากาศนะคะ
ใส่หมอแค้น
ดูนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เชิญชมบรรยากาศในงานได้นะคะ
มาแล้วมาแล้ว
สวยไหมคะ เนี่ยมันสวยๆทั้งนั้นเลยสาวๆนี่ก็สวยเห็นไหมคะ
ใส่หมอแค้น
อ่ามาแล้วนะคะนี่เด้
หมอแค้นอยู่ใส่ล่ะ ใส่แค้นบัดนี้
สวยมากเลย
แค้นเฮียเหรอบอก
สวยมากเลยสีทอง
แค่เราไปทางไหน แล้วไปแล้วหมอแค้นไปเนี่ย
อันนี้เก็บภาพความนะคะ สวยๆมาฝากนะคะ ของชุมชนราเวียนะคะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์และประเพณีนะคะ ของชุมชนแห่งนี้นะคะนี่นะคะ สวยงามขนาดไหนมีการเป่าแคนด้วยนะ
มีเยอะค่ะมีอีกประมาณสิบประตู
อันนี้ คลิปนี้นะคะครูชูก็ขอ ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ